โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาทดสอบนะครับ test ตัวเช็คข้อมูลของรถนะครับ ตัวนี้เป็น vespa นะครับ Sprint นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัว เอ บี เอส สามวาล์วนะครับ ก็คือใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับของเรานะครับ อุปกรณ์มาครบชุดนะครับนี่นะครับ แล้วก็เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ เมนูก็มีภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับ หลายภาษานะครับ แล้วก็นี่นะข้อมูลระบบมีหมดเลยนะครับ แล้วก็ดูตัวของเครื่องยนต์ อาร์ พี เอ็ม นะดูคันเร่งดูหัวฉีดได้หมดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับนี่นะครับ ตัวนี้บอก อาร์ พี เอ็ม ได้นะครับนี่ค่าคันเร่งได้หมดนะครับอุณหภูมินะครับ แล้วก็ค่าองศาการฉีดนะครับนี่นะครับอ่าเราดูหน้าอื่นอีกครับนะครับ อ่านอ่านโค้ดได้นะครับ เดี๋ยวดูอ่านรหัสนะครับ ตัวนี้มีนะครับ อ่านรหัสความผิดปกติทั้งหมดมีไหมครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ เพราะว่ารถไม่เคยรื้อนะครับ รถใหม่เลยนะครับกดออกไปครับครับ ออกไปครับ แล้วก็ล้างข้อมูลได้นะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันนี้ครับเฟี้ยวมากครับนี่ฮะดูเขาเรียกว่าทดสอบหัวฉีดนะครับ หรือเช็ครถเช็คไฟหน้าอะไรอะไรได้หมดเลยนะครับ เนี่ย สมมติว่าลูกค้ามามีปัญหาเราไม่รู้ว่าอะไรเสียนะครับ เราสามารถเช็คก่อนได้นะก่อนซ่อมนะครับ นี่ครับแล้วก็องค์ประกอบนะครับ ก็คือสามารถ reset พวกค่า ที บี เอส ได้นะครับ นี่ปรับปรับ ที บี เอส ได้เซตค่าให้มันคืนค่าจากโรงงานได้นะครับ แล้วก็ได้หลายอย่างนะครับ นี่นะครับ เป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกอันนึงนะครับ สามารถเช็คค่าแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เป็นค่า ซี ซี เอ ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวกดออกไปเลย นี่นะครับ นี่ครับ อย่างเฟี้ยวครับ นี่ฮะดูกราฟเป็นเหมือนกับคลื่นชีพจรได้เลยนะครับ นี่อันนี้คือค่าแรงดันแบตเตอรี่นะครับ ขยายขอบเขตได้ด้วยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับเอาละครับผมอาลืมบอกครับ ตัวนี้สามารถอัพเฟิร์มแวร์ได้ตลอดนะครับ ใช้ฟรีนะครับ ใช้ฟรีได้ตลอดนะครับ ซื้อครั้งเดียวได้นะครับ ของแถมนะครับ ของแถมที่คุณจะได้ไปนะครับ ของแถมที่คุณจะได้ไปนะครับ นี่ครับ มันสามารถใช้ได้กับมอไซค์ทุกรุ่นเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูให้ดูตามข้อมูลไปคร่าวๆนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่จำเป็นต้องซ่อมแค่ vespa อย่างเดียวนะครับ คุณมีมอไซค์หลายรุ่นนะครับ ผมบอกว่าโคตรคุ้มนะครับ สากลโลกเลยครับ นี่นะฮะอ่าดูครับ ดูตามไปเลยครับ ใช้ได้ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็อ่านง่ายใช้งานง่ายนะครับนี่ครับ ตอบโจทย์นะครับ ราคาไม่แพงครับผมสนใจทักมาได้นะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ